ตอนนี้
วันนี้ของคงร้องดีมากแน่นอน
ทำไมคะ
กับข้าวอร่อยขนาดนี้จะร้องไม่ดีได้ไง
ใน กลัวจะร้องกันไม่ไหวนะคะกินอิ่มกันมากนะคะ เป็นเอออยู่บนดิน ร้องไม่ไหวนะคะพี่น้อง
มุกไม่ต้องลดน้ำหนักนะครับกินเลยครับ
วันนี้ไม่ลดหนึ่งวันครับพี่น้อง ไม่เป็นไรหรอกเป็นสลัดไม่อ้วนใช่ไหมแม่
พี่มันข้าวผัดที่
โอเคมุก
ต้องชิมไว้
ข้าวผัดเหรอ
พี่เอาข้าวผัดไปตรงนู้นจานนึง
ผมไม่เอาครับ ผมไม่เอาข้าวผัด
แล้วแต่พี่
อืม อร่อยมาก
คือคนหายไปไหนพี่ใส่น้ำสลัดพี่ไม่ยกน้ำสลัดมาเหรอเนี่ย
นี่ไง
เริ่มมีปัญหาแล้วฮะเริ่มแล้วเริ่มการกินนะ
ได้เลย
ได้เลยนะ
ปล่อยเลยครับปล่อยเลยปล่อยเลย
บอกแล้วว่า เอฟ สิบเอ็ด ไม่เคยทะเลาะกัน
แต่ยกเว้น
ทะเลาะกันเรื่องเกลียวครับ เรื่องของกิน
แล้วน้ำสลัดเนี่ย
ยาลาดเยอะ
เฮ้ยแต่เราพี่ไหล
ไหลนานแล้ว
บางครั้งอ่ะ พิซซ่าสลัด
หมูซีซ่าสลัดอร่อยมากเลยครับ
อันนั้นน่าจะเป็น
สลัดเนื้อย่างแต่ว่าเนื้อน้ำอยู่ไหนอะ
อันนี้จะเป็นหมูนะ
หมูพี่
หมูย่างงาย่างงาญี่ปุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่หมูเขาสองอย่างเลยฮะ
เฮ้ยสลัดเนื้ออยู่ไหน
เนื้ออันเดียวคือเป็นยำใช่
อย่าเนื้อนะ
ไหนเนื้อ
โน่นโน่น
อันนี้เนื้อ
อันดำ
โอเค
เป็นดำดำ
แก
ถึง
น้ำ
น้ำลงมาก
ก็มันไกลพี่ไม่อยากจะบอก
พี่ใครอยู่ตรง
ไม่พี่หยิบน้ำสลัดให้หน่อยได้ไหมคะ
ขาด ขาดแม็กขาดปูนขาดใครอีก
ดูดิ
อันนี้ป่ะครับ
นิดเดียว
แม็กปูนแล้วใครอีก
กินแจ่ว
หมดแล้วนี่
พี่แม็กไปไหนอ่ะ
แม็กอยู่ในห้องน้ำ
ซีเอ็ดแม็กปูนสองคนเอง
ทำอะไร
พี่แม็ก
มันใช้เวลาเข้าห้องน้ำไหมเนี่ย
คือไม่มีใครไปตามเลย
ไม่มีขอโทษด้วย
หลับมั้ง
เฮ้ยบ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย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 
นี่มันไหลตลอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแก้วลองดีกว่า
แป้งฝากเอาน้ำมาด้วยค่ะ
น้ำอะไรคะ
น้ำของสลัดอ่ะ
นี่ไง
เอ๊ะมันหมุนกลับได้ปะ
น้ำมาอันนี้
ไม่ได้ค่ะ
เด็ด
ของอันนี้ใช่ไหม ไม่รู้มันเหมือนกัน
เอาไว้นี่ก่อนพี่
เอาอะไรจะใส่กับอันนี้
น้ำสลัดเหรออ่ะนี่นี่นี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่งนี่
ไม่แน่ใจ
น่าจะเป็นนั่นนี่นี่หมูย่างสลัดหมูย่างงาดำงา
เฮ้ยผิดอันไหมเนี่ย
ใช่ใช่ต้องเป็น
มีปะ
ไก่เนาะ
ไปเลย
เขาเก็บไปแล้ว
ไข่ต้มนะคะทุกคนใครกินบ้างคนละครึ่งมา
แม็ก
เร็วๆพี่
เร็ว
เร็วเร็วเลย
อาบน้ำมาแล้ว
เออใช่แม็ก
มองไม่
จริงเหรอ จานอาไข่
ไอ้อะไร
เอ้า
ไม่ใช่
โหน่ากินมากเลยแม่พลาดเลย
นั่งเลยพี่
พี่น่ะฝั่งไม่มีใครเอาสลัดหมูย่างมา
ไปเอาของเอ้ยไปเทคพาว
เนี่ยไม่มีใครเอาอันนี้มา
ไม่มาเช็คข่าวเลย
นี่ไงได้ปะ
ไม่มาไปเช็คเช็คเร็วจัง
เป็นวันนี้เหรอ
ไม่ใช่ในห้องซ้อม
ซ้อมใหญ่
น้ำมันไม่กินหรอ
รู้
เขาเพิ่งได้ซาวใหม่เมื่อกี้ไง
อืม
หัวมากเลยอ่ะ
น่ากินนี่ชอบตรงนี้น้ำจิ้มแจ่ว
ตอนนี้แม่คงใจหายอยู่ที่บ้าน
มาแล้ว
อิ่มอยู่
แม่หนูอ่ะจะทำอะไรหนูคิดถึงแม่ก่อนนะ
หนูได้กินหนูกินหนู
หนูจะคิดหนูจะกินหนูก็คิดถึงแม่ตลอด
หนูกินเผื่อแม่ด้วยใช่ไหม
ไม่มีใครหั่นอะไรเลยอ่ะ
ไม่ใส่หมด
เอาให้ให้จัดเลย
ก็คือมันตัดกันได้เลยมันตัดแบบนี้อย่างนี้ได้เลย
เขาใช้อะไรตัด
มันไม่มีมีดอ่ะ
พี่น้ำเอาไหม
เดี๋ยวจานปูนก่อนอืมเผื่อไม่รู้
มันเป็นหน้า
ว่าเลยว่าใครเช็คสาวเช็คเองเหรอ
เอาว่ะ
พร้อมง่าย
เราย้ายห้องมาอยู่ห้องนี้
ห้องแดน
สมเลย
ไม่หัว
กว้าง
โอ้โหชิมชิมพี่
ไม่กินคือข้าว
จริงลดน้ำหนักอยู่ก็ไม่กันกับไม่ทน
ที่ไหน
เพื่อไม่ทน
ของที่ไหน
เช็คซาวอ่ะ
อาหารดีๆแบบ
ยังไม่เสร็จเลยเพิ่งเริ่ม
สลับแฟคทอรี่
คนเดียวนะ
พี่เป็นอะไรเนี่ย
ตอนแรกเรานึกว่าแบบมาเบาๆเป็นสลัดอ่ะ
เบาที่ไหน
เอาล่ะไม่เอาโอ๊ยโทษโทษโทษ
อันนี้อร่อยมากเลย
โอ้โหพี่
พีแคน ถั่วพีแคน
เหมือน
ถั่วพีแคน
อร่อย
ถั่วอะไรนะ
ถั่วอะไร
ถั่วอะไรนะ
พีแคน
พีแคนพีแคน
งง
เฮ้ยอร่อย
อร่อยอ่ะ
อืม
ทำไมรู้ไม่ค่อยไม่ค่อย
คล้ายๆที่อยู่ในป๊อปคอร์นเลยเนาะอันเดียวกันฮะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมเราไม่กินเก๊กฮวยวะ
ลองออกกำลังกายไป
อัลมอนด์
เนี่ยเขาอุตส่าห์เอาน้ำมาให้ไม่กินกัน
ไม่มันอิ่มอ่ะก่อนคือก่อนจะเข้าไปเปาเพิ่งกิน
เก๊กฮวย
ไม่ห่วย
รับนึงรับนึงเก๊กฮวย
เฮ้ยเก๊กฮวยกินแต่พอดีนะมันมีน้อย
น้ำแข็งไม่มีทำไงอ่ะ
คนละแก้วคือพอแล้วอ่ะ
เย็นอยู่แล้ว
ใช่เหรอ ไม่พอ เหลือ
เหลือเยอะออก
พี่จะบอกพี่หมายเอาอะไรไหม
เจ้าเทอราปีอ่ะ
คือพี่เห็นมันเขียวๆหมดเลยก็เลยไม่มีอะไรพี่ไม่กินผักเหรอ ไม่ใช่ไม่กินหมายถึงว่ามองไปคือมันเขียวๆเขียวๆเหมือนกันหมดเลยเลยไม่รู้จะกินอะไร
มันทำเลือกไม่ถูกเลยอ่ะ
เออ
เฮ้ยมัน
กินทุกอย่างเลยครับ
คือแม่กำลังแบบไม่ได้ทำแบบไม่รู้จะหยิบอันไหนเข้าปากก่อนดีอะหยิบกันเลยได้ไหม มันจะกัดกรามมาก
เนื้อพี่ไม่กินเนื้อเลยเหรอ
กินทั้งหมดนี่คนคนไม่มีอะไรแบบไม่กินนะ
แต่คนไม่มีอะไร
ไม่หมายถึงว่าไม่มีแบบกินนู่นกินนี่ไม่ได้
เฮ้ยผมไม่พูดนะ
ไม่จะเล่นเห็นเล่นละคร
จะมีอนาคตทำไมก็มุกเป็นอนาคตของเราโถ เลยต้องต้องอยู่ด้วยกัน
มุกจะได้มุกจะได้มึงเนี่ยเมื่อเมี่ยง ฟองฟอดเลยเฮ้ย
อันนี้คือ
เบียร์สดเลย
ปอนจะกินผักให้
ผักขม
ใช่ไหมอร่อยปะ
อร่อยมาก
เหมือนผักขมเมื่อกี้
ต้องหวานหวาน
ถ้าชอบกินหอมแดง
จับไปแม็กมุกบอกให้ลองก็ลองไปดิ
ระดับมุกบอก
เออ
ตัวนะครับ
อะไรนะ
อันใหญ่สุดเลยนี่แหละ
หอมหอมหอม
อร่อยค่ะ
น้ำนี่ไงนะ
ด้วยนึงไม่มีใคร
มันมีอะไรบ้างอ่ะส่วนผสมอ่ะ
เมี่ยงเห็ด
กินแบบนั้นเลยใช่ไหม
เดี๋ยวก่อน
มันควรจะกินทั้งคำ
เดี๋ยวให้ปูนั่งนี้นะ
หนึ่งสองสามยกมายกมายกมาพี่แม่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 ยกไป
ต้องไม่
คุณเช็คกับใคร
ปูนั่งนี่นะ
เช็คกับทีมงานเหรอ
อันนี้ฝั่งนี้นะ
เช็คกับทีมงานใช่ไหม
อร่อยมากอืมอร่อยมากเลย
อ่ะ
เขาต้องกินตรงไหน
ได้หมดไม่ได้
อ่ะไม่ได้เหรอ
มันมันแบบ
จ้ะ
มันโอ้โห
ตรงไหนได้บ้าง
อร่อยมากเนี่ย
โดนเหรอ
บอกอ่ะ
ตัว
เป็นดาวไม่หมด
โดนนิ้วหัก
นั่งข้างพี่อยากนั่งข้างพี่เอ
สุดใจแล้วของ
นั่งเหมือนแหละ
ก็เหลือคำเดียวว่าเลือกไม่ถูกครับผมเลือกกิน
สลัดอันนี้อร่อย
ไอ้หมูไม่กินกุ้งอ่ะ
กิน
น้องไหมอะไรพี่กินแต่ที่ถ้าสลัดแล้วเนี่ย
มันนี่ไม่กินมันผมผมมาซัดยับเลย
เบอร์โทรเบอร์โทรเบอร์โทรอร่อยมากศูนย์สองเก้าแปดสองเก้าสี่แปดหนึ่ง Salad Factory Family Restaurant ค่ะ
มี Facebook Facebook Salad Factory of Thailand
ผมปล่อยทุกคนนำไปก่อนผม
ไม่ให้เล่นๆนะ บอกเลย
ยังไงมันก็เหลือผม
ไม่มีทาง
คือของหมูครับผม
แต่เดี๋ยวหยิบให้ไงอยากทำอะไร
ให้กูมานั่งนี้ได้นะเนี่ย
พี่อยากอีทอะไร
กระดูกหมู
พี่โครงหมูอ่ะ
เออนี่โครงหมู คนบ้าอะไรกินกระดูกหมูทอด
นี่กำลังลายตากับสิ่งที่มันอยู่บนโต๊ะมาก
พี่ก็เอาทุกอย่าง
ไม่เคยเห็นคนที่กินไก่ เค เอฟ ซี กินกระดูกเข้าไปได้เลยปะกระดูกใหญ่ๆกินได้เหรอนั่นไงว่าแล้วมันแปลกกันเลยอะ
อร่อย มันเยอะ อร่อย
อันนี้เก็บไว้กินกับกะเพราได้ไหม
เออว่ะ
เอาไหม
หนาว
ได้นะ
ใส่ตู้เย็น
โอ้โหตู้เย็นก็เหม็นดิพี่เอ้ย
แล้วใส่อะไรอ่ะ
แค่เอา
เฮ้ย Slurpee
อันนี้ไม่ถือนะแท้ๆกันไปเรื่อยๆนะแต่ว่า
ไหลพี่ครับ
พี่คะ
พี่พังครับ
กินอันนี้แต่ไม่กินผัก
พี่ Slurpee ลวก
พี่ปัง อุ้ย เรียกกลับโต๊ะเลยชีวิต
แน่โดนบทออกแน่
ทำไมอ่ะ
ร้ายแรงขนาดนั้น
เดี๋ยวก่อนผมทำอะไรผิดอ่ะ
ไอ้ฟอง
มันแตกอะพี่
เออ
มือเลย
มันต้องกดออกบ้าง
เอาดิเอ้ยเอ้ยนี่ก็เลย
เมี่ยงเลย
ไปบอก Slurpee ไหลพี่ไหลไม่หยุดเลย แดง
หรือว่า
ครับ
คือดีอ่ะคือชีวิตดีอ่ะเบคอนคือตรงอื่นอย่างที่คุณเห็นว่าตรงนี้เหลือ
เยอะพี่เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกอ่ะ
มันหมดแบบ
มาเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
อะไรเนี่ยแก้วหนึ่งเต็มแล้วเนี่ย
โอ้โหอย่างไวอ่ะ
ไม่พูดเลยอ่ะคุณนั่งกลางโต๊ะนี่ฟินมากพูดเลย ไม่พูดเลยอ่ะ
หรือมันต้องกดออกวะพี่
อันนี้ไหม
เออเออเออ หรือมันต้องกดออก
ลองดูลองดูลองดู ไม่เกี่ยวละ
พี่พี่ลองดิ มันท่วมมันท่วมนี่
อิ่มไหม อิ่มแน่
น่าได้อยู่เอ็มสิบนาที
ก่อนเหรอ acting ก่อนดิ
ทุกคน หมูยังมีอยู่นะ หมูงาหมูอ่ะ
ซ้อมเสร็จแล้วก็ซ้อมใหญ่เสร็จ acting ไม่ตาราง